ทดสอบทดสอบ <coughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ วิทูลเถรพันธ์ ทั้งศรีสะเกษบรรยากาศดีแน่บ่น้อ สสิพิสิทธิ์ สวัสดีครับ เข้ามาครับผม ได้ยินเสียงแน่บ่น้อ ธานิน เจริญพรแล้วก็นมัสการ ทุกรูปทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้9ท่านแล้ว เอกรัตน์แพงตโนด นมัสการอาจารย์สมบัติครับ11คนแล้วตอนนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะมาประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับงานที่จะจัดขึ้นนะครับ ในช่วงสถานการณ์โรคระบาดโควิดแบบนี้เราจะ มีวิธี หรือว่ามีทางออกยังไงนะครับ 13 14 ท่านแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปเด้อ เป็นสะพานบุญบอกบุญต่อๆกันไปครับผมทั้งไกลทั้งไกล กับนมัสการ อาจารย์จากนนทบุรีด้วยนะครับ เป็นจังไดแน่เนาะทั้งผุนสถานการณ์นนทบุรีเป็นจังไดแน่ จึงได้ก็ดูแลสุขภาพทุกท่านนะครับ ดีครับหลวงพี่ต้อมหนาวบ่น้อ ทางขามเลี่ยง บรรยากาศเย็นกำลังดีครับผม บรรยากาศ เย็นกำลังดีนะครับผม กลางใจอะไรรักนมัสการครับท่านเจริญพร กดไลค์กดแชร์ไปครับ บอกบุญข้างหลังนี่ก็คือญาติโยมกำลังจัดเตรียมหอปราสาทเขานะครับ หอปราสาทข้าวนะครับ เพื่อจะทำบุญคุณลานหรือว่าบุญกุ้มเขาใหญ่นั่นเองนะครับ นมัสการอาจารย์มหาบัณฑิตด้วยนะครับ สำหรับผู้ใดที่เข้ามาแล้วนะครับก็ขอประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับงานที่จะจัดขึ้นในวันสิ้นปีนี้นะครับผมนั่นก็คือบุญกุมเขาใหญ่หรือว่าบุญคุณล้านแล้วก็สวดมนต์ข้ามปีนะครับ สำหรับผู้ใดที่เดินทางมาบ่ได้อยู่ทางอื่นทางไกลนะครับบ่สามารถที่จะมาร่วมงานได้นะครับมีหมอลำบ่หมอลำติดโควิดเล่นบ่ได้นะครับผม <laughs> เราก็ต้องปรับตามสถานการณ์นะครับผู้ใดอยู่ทางไกล อยากมาร่วมแต่ว่าบ่สามารถเดินทางมาได้ก็สามารถสวดมนต์ ออนไลน์หรือว่า ทำบุญออนไลน์ได้นะครับผม ก็ ผู้ใดที่รับชมอยู่ตอนนี้นะครับผม ก็สามารถ ร่วมทำบุญได้นะครับเดี๋ยวเราจะประชาสัมพันธ์เรื่อยๆว่าให้เฮ็ดอิหยังแหน่นะครับคอยติดตามไลฟ์สดเรื่อยๆนะครับผม คอยติดตามไลฟ์สดเรื่อยๆก็จะมีข่าวคราวข่าวสารแจ้งให้สำหรับผู้ที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ กำลังติดตามรับชมอยู่และก็อยากจะมา ร่วมในงานนะครับแต่ว่าบ่สามารถมาได้ก็สามารถร่วมทำบุญออนไลน์ได้นะครับ เดี๋ยวจะลงรายละเอียดไว้ให้แล้วก็ สามารถ ร่วมทำบุญออนไลน์กันได้นะครับเพราะว่าเราก็ต้องปรับตามสถานการณ์ โรคระบาดโควิด-19 นะครับเป็นโควิด 19/2 ให้ได้บุนะครับผม จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะครับผมบ่ว่าสิอยู่จังหวัดใดก็ช่างนะครับตอนนี้เราก็บ่ทราบได้ว่าโรคระบาดจะกระจายไปฮอดไสแต่ว่าเราก็ต้อง save เจ้าของสำหรับผู้ใดที่เดินทางมาบ่ได้ก็ติดต่อทางข้อความก็ได้หรือว่าคอยเบิ่งรายละเอียดข่าวสารต่างๆที่จะอัปลง ใน Facebook นะครับผมให้คอยติดตามเรื่อยๆนะครับผม นมัสการอาจารย์อภิรัตน์เกตนอก แล้วก็ หลวงตารวยด้วยนะครับขึ้นฮอดเดอร์ท่านมหาขอบคุณครับออกแถลงการณ์วันนั้น <laughs> ครับมาพูดคุยสนทนากันครับผมก่อนจะ สิ้นปีเก่านะครับก่อนที่ปีเก่าจะผ่านไปปีใหม่จะเข้ามานะครับ ก็มาพูดคุยทักทายกันนะครับแล้วก็บอก บุญนะครับข่าวคราวข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับทางวัดสว่างมงคลบ้านโนนสะแบงนะครับ ตำบลขามเรียงอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะครับข้างหลังนี้ญาติโยมก็กำลังซอยกันสร้างหอปราสาทเขานะครับเพราะว่าเป็นปีแรกเทื่อแรกนะครับที่เราได้จัดงานบุญนี้ขึ้นมาเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผู้ใดที่รับชมอยู่อยากจะร่วมทำบุญข้าวเปลือกก็สามารถ แจ้งเข้ามาได้เด้อครับบูชาเอา นะครับบูชาเอาชุดละ20บาทนะครับเดี๋ยวเราสิเอา ข้าวเปลือกที่เตรียมไว้แล้วนะครับ มาให้เบิ่งแต่ว่า ผู้ใดที่จะร่วมก็แจ้ง ชื่อนามสกุลเข้ามานะครับก็จะเขียนชื่อนามสกุลไว้นะครับผมพอแต่ หอปราสาทสร้างเสร็จนะครับก็จะเอาข้าวที่ทุกๆท่านร่วมทำบุญออนไลน์มาก็สิเอาไปร่วมเป็นกองข้าวเปลือกนะครับเขาเรียกว่า บุญคูณลานคูณก็คือเป็นการกองข้าวขึ้นนะครับคูณขึ้นเป็นกองนั่นเองนะครับหรือว่าเป็นกุ้มข้าวนะครับ ก็เลยเอิ้นว่าบุญกุ้มข้าวใหญ่เนี่ยนะครับผมตอนนี้ญาติโยมก็กำลัง เตรียมหอปราสาทให้เสร็จนะครับคาดว่าจะให้เสร็จภายในคืนนี้นะครับผม สิเฮ็ดให้แล้วภายในคืนนี้นะครับผม กำลัง เตรียมการกันนะครับนมัสการ ท่านพระครูนิรุตบริหารด้วยนะครับกราบนมัสการครับหลวงพ่อโอ้หลวงพ่อเลยบ่ <laughs> นมัสการครับท่านพระสมุกันตพัฒน์นะครับ สถานการณ์เป็นยังไงบ้างเนาะแถวคลองเตยนะครับผม กราบนมัสการ อาจารย์ชัยเขตคณารักษ์ด้วยนะครับผมและณัฐวุฒินะครับ ทิพโชติใช่ไหมครับอ่านผิดขออภัยนำเด้อครับผม เอาจังใดกะ ซอยแซ่นะครับบอกบุญบอกข่าวสารนะครับงานบุญ บุญกุ้มข้าวใหญ่นะครับผู้ใดอยากจะร่วม ถวายข้าวเปลือกนะครับผม บูชาชุดละ20 บาทนะครับ อยากจะร่วมทำบุญจักชุดแจ้งเข้ามาได้เลยนะครับผม จะแจ้งทางข้อความก็ได้นะครับผม นะก็จะได้แจ้งรายละเอียดให้นะครับร่วมทำบุญก็จะได้ลงชื่อเสียงเรียงนามให้นะครับผมสำหรับ ผู้ที่อยู่ทางอื่นทางไกลบ่สามารถมาร่วมบุญได้เฮาถือว่าจัดเป็นงานบุญออนไลน์นะครับจัดเป็นงานบุญออนไลน์นะครับผมกล่าวนมัสการหลวงพี่โต้งนะครับกิตติวงศ์ประเรียนกล่าวนมัสการครับติดตามตลอดนะครับ FC ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับ วิมานแห่งสายทานบารมีบุญโฮมลุ่มน้ำสวยนะครับผม ที่เข้ามารับชมนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามตลอดนะครับผมขอบคุณหลายๆเขามาทักทายกันครับ เจริญพรโยมออสเสน่ห์ของงานเนาะงานวัดงานหยังช่วงนี้กะ หลายๆหม่องคอนเสิร์ตก็ถูกยกเลิกไปนะครับผม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องปรับตามยุคตามสมัยนะครับเราก็จะจัดเป็นการ ทำบุญออนไลน์หรือว่า เป็นการชมกิจกรรม งานวัดแบบออนไลน์นะครับเราจะมาชมบรรยากาศกันสดๆแบบเรียลไทม์เลยนะครับผม นมัสการครับสุภโชติสุทธิจิตโตภิกขุนมัสการนะครับกราบนมัสการครับเจริญพรโยมออสนะครับ บ่ว่าสิอยู่ทางอื่นทางไกลอยู่จังหวัดใดก็ สู้ๆทุกคนครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับผมทุกๆฝ่าย นะครับ <coughs> ตอนนี้ก็มีผู้ที่ ส่งชื่อนามสกุลเข้ามาทางข้อความแล้วนะครับผม บอกว่าร่วมเป็นเจ้าภาพข้าวเปลือกนะครับบูชาถุงละ20 บาทนะรับไป5ถุงแล้วก็เดี๋ยวเขียนชื่อนามสกุลให้นะครับผมหลังจากปราสาทข้าวเสร็จเราก็จะ ไลฟ์สดให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสิให้เบิ่งบรรยากาศแล้วก็ว่าบุญกุ้มข้าวใหญ่บุญคุณลานเป็นจังใดนะครับก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่จัดขึ้นอยู่นี่นำนะครับ หลวงพ่อเจ้าอาวาสหนาวบ่น้อผมเย็นกำลังดีครับอากาศเย็นกำลังดีนะครับผมดีแต่บ่ลมปานใดนะครับดีแต่บ่ลมปานใด ในวันที่ 31 นี่สิมี สวด เสริมบารมีเสริมดวงเสริมบารมีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาแล้วก็สวดมนต์ข้ามปีนะครับคอยติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวจะลงเวลาไลฟ์สดให้นะครับสำหรับผู้ที่ บ่ได้ออกไปไสก็สามารถสวดมนต์พร้อมกันได้อยู่ที่ห้องของเจ้าของนะครับผม สำหรับใครที่ไม่ได้ เดินทางออกไป นอกบ้านหรือต่างจังหวัดก็สามารถรับชมไลฟ์สดได้ที่ห้องนะครับเรียกว่าเป็นการ save ตัวเจ้าของนำ save คนรอบข้างนำนะครับตามสถานการณ์ตอนนี้ต่างคนก็ต้องต่างดูแลรักษาสุขภาพของเจ้าของนะครับ แล้วก็เพื่อความปลอดภัยของคนรอบข้างของสังคมนำนะครับผมร่วมด้วยช่วยกันนะครับ จึงใดผู้ใดที่ติดตามอยู่อยากจะร่วมทำบุญนะครับติดต่อทางข้อความใดนะครับผม เป็นข้าวเปลือกนะครับบูชาข้าวเปลือกถุงละ20 บาทหรือว่าจะบูชา ทุงประจำวันเกิด นะครับทุงประจำวันเกิดดีให้เขียนชื่อนามสกุลแล้วก็วันเดือนปีเกิดเข้ามานะครับกสิ ลงชื่อนามสกุลแล้วก็วันเดือนปีเกิดให้ แล้วก็ติดอยู่กับ ทุงใยแมงมุมถือว่าเป็นทุงมงคลรับปีใหม่นะครับ เดี๋ยวรูปแบบจะเห็นเร็วๆนี้นะครับจะออกมาให้ชมเร็วๆนี้ซึ่งตอนนี้ก็มีคนมาลงชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดไว้แล้วใครเกิดวันอะไรเราก็จะจัดให้ตามสีประจำวันเกิดนะครับผมแล้วก็จะเข้าพิธีสวดมนต์ข้ามปีหลังจากสวดมนต์ข้ามปีแล้วก็จะส่งถึงบ้านเลยนะครับผมส่งถึงบ้านนะครับผมผู้ใดที่มาบ่ได้ ก็ จะได้ ร่วมบุญกันผ่าน สื่อออนไลน์นะครับผมสาธุ99 <laughs> เจริญพรโยมกิตติพัฒน์นะครับผม <coughs> เป็นการทำบุญออนไลน์แล้วก็ บูชา ทุงอีสานนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่คอยขจัดปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกไปนะครับเป็นทุงที่เป็นสิริมงคลนะครับเพราะว่าผ่านการสวดมนต์ข้ามปีนะครับผ่านการสวดมนต์ข้ามปีแล้วเราจะ ส่งทุงนี้ฮอดบ้านเลยเพราะฉะนั้นลงชื่อ นามสกุลแล้วก็วันเดือนปีเกิดไว้นะครับผมแล้วก็จะ จัดส่งให้ตามที่อยู่ที่แจ้งมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผู้ใดที่ต้องการ นะครับเดี๋ยวจะเอามาให้ชมเร็วๆนี้คอยติดตามไลฟ์สดเรื่อยๆนะครับผมจะเอาออกมาให้เบิ่ง นะครับแล้วก็ลงชื่อนามสกุลสั่งจองได้นะครับผม ส่งถึงบ้านนะครับส่งถึงบ้านเป็นทุงประจำวันเกิดนะครับผมเดี๋ยวคอยรับชมกัน นะครับแต่ส่วนใครที่อยากจะร่วมบูชาข้าวเปลือกนะครับชุดละ20 บาทก็แจ้งชื่อนามสกุลเข้ามานะครับผม จะได้ลงชื่อนะแล้วก็นามสกุลไว้ให้นะครับแล้วก็จะได้ประกาศอนุโมทนานะครับพรุ่งนี้ก็จะได้เริ่มประกาศอนุโมทนาสำหรับญาติโยมที่ลงชื่อมาร่วมทำบุญนำนะครับผม นมัสการ มหาสุนทรด้วยนะครับผม อาร์ตณพัชนนท์ใช่ไหมครับอ่านผิดขออภัยเด้อ นะครับผม ตอนนี้บรรยากาศเย็นสบายนะครับผมแล้วก็ ญาติโยมก็กำลัง ขะมักเขม้นนะครับเพื่อที่จะให้ทันในงาน บุญกุมเขาใหญ่แล้วก็สวดมนต์ข้ามปีนะครับปีนี้เป็นปีพิเศษนะครับเป็นครั้งแรกแล้วก็ต้องปรับทุกอย่างนะครับให้ทันเข้ากับสถานการณ์นะครับผู้ใดมาบ่ได้คอยชมไลฟ์สด เฮียซง <laughs> เฮียซงสบายดีนะเฮียซง นะคอยชมไปเรื่อยๆนะครับเราจะมีบรรยากาศให้ชมแบบสดๆนะครับผมแบบนี้ทุกๆวันจนกว่าจะ ถึงวันงานนะครับ ก็จะคอยเป็นสะพานบุญให้นะครับเรามาร่วมกันสร้างบุญส่งท้ายปีเก่าวิถีไทยต้อนรับปีใหม่วิถีพุทธด้วยกันนะครับผม ใครที่มาไม่ได้ก็ แจ้งผ่าน Facebook ได้นะครับผม ตอนนี้นะครับผ่าน Facebook Live ก็ได้นะครับผม ก็จะได้ประกาศอนุโมทนาประชาสัมพันธ์ไปเรื่อยๆนะครับผม ตอนนี้ก็มาพูดคุยสนทนานะครับผมอาจจะมี แขกรับเชิญนะครับ <laughs> อาจจะมีแขกรับเชิญมาร่วมสนทนาด้วยมาพูดคุยด้วยนะครับเกี่ยวกับการจัดงานที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วันนะครับ สำหรับใครจะร่วมเป็นเจ้าภาพก็แจ้งชื่อนามสกุลเขามาได้นะครับผม ติดยังครับ ติดแล้วครับติดอยู่ที่วัดเนี่ยครับไปไหนไม่ได้เลย <laughs> ติดอยู่ที่วัดเนี่ยนะครับผมไปไหนไม่ได้เลยสาธุสาธุครับฟ้าวมาเด้อ กลับจากกรุงเทพก็อย่าเอาโรคมานำเด้อ <laughs> ดูแลเจ้าของนะครับผม <coughs> ตอนนี้ปราสาทเราเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับผมคอยชมบรรยากาศสดๆผ่านไลฟ์สด Facebook พระมหาอภิชาติชยเมธีนะครับอากาศไม่หนาวแล้วครับท่านมหากำลังดีครับเย็นสบายดีนะครับอากาศกำลังดีนะครับ ท่านพระครูสังฆรักษ์วิโรจน์กิติโกนะครับผมนมัสการเด้อนมัสการท่านพระอาจารย์พระมหาอมรเทพด้วยนะครับจากวัดบ้านโนนเพกนะครับผม อย่าติดหมอลำก็พอ <laughs> บ่ติดครับบ่ติด <laughs> แน่กักตัว2 เดือนครับกลับมา <laughs> กักอยู่โนนสะแบงบ่ว่ากักอยู่โนนสะแบงบ่ นะครับเอา พูดคุยทักทายกันนะครับผม นมัสการ ครูบาอาจารย์ทุกรูปเลยนะครับแล้วก็เจริญพรญาติโยมทุกคนที่เข้ามานะครับอย่าลืมเด้อซอยกดแชร์ให้แน่บอกบุญต่อๆกันไปเด้อผู้ใดอยากจะร่วมทำบุญข้าวเปลือกนะครับชุดละ20 บาทแจ้งเข้ามาทางข้อความได้นะครับผมหรือผู้ใดจะบูชา ธุงอีสานนะครับเป็นธุงเป็นสิริมงคลนะครับจะแขวนในบ้านร้านค้าหรือในรถก็ได้นะครับผมจะ เอามาให้ชมเร็วๆนี้ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการผลิตแล้วก็จะเข้าพิธีในวันที่31นี้นะครับผมหลังจากสวดมนต์ข้ามปีแล้วก็จะจัดส่งฮอดบ้านฮอดเรือนกัน ทุกๆท่านที่สั่งจองเข้ามานะครับผม กากตะเวนตกวัด บ่มีปัญหาว่าแต่มาร่วมงานมาร่วมบุญนำกัน <laughs> ผู้ใดอยู่กรุงเทพที่มาบ่ได้คอยติดตามกดติดตามไว้เลยนะครับผมกดติดตามไว้เลย เราจะมาร่วมบรรยากาศสดๆผ่านไลฟ์สดกันนะครับผมเป็นการ ทำบุญออนไลน์ชมกิจกรรมบุญออนไลน์ผ่านไลฟ์สดแล้วก็สวดมนต์ข้ามปีออนไลน์ด้วยกันนะครับผม ถือว่าเฮา เรียกว่าหยังก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับผม แล้วเราจะผ่าน โรคระบาดนี้ไปด้วยกันนะครับผมในช่วงปีใหม่นี้ ถึงแม้ว่าสิมีโรคระบาดเข้ามาแต่เราก็ มีวิธีรองรับแล้วก็ รับมือกับมันได้นะครับแล้วเราจะผ่านมันไปด้วยกันนะครับผม จั่งใดก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับตอนนี้ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะครับ ตอนนี้ จะ100 ท่านแล้วที่เข้ามากดไลค์ให้นะครับแล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณหลายๆ นะครับผมตอนนี้หลายๆส่วนหลายๆฝ่าย ชาวบ้านโนนสะแบงนะครับออกมาซอยกันสร้างหอปราสาทนะครับ เจริญพรโยมอาร์ตเกรียงศักดิ์สุวรรณศรีนะครับผม เข้ามารับชม นะครับผม กดไลค์กดแชร์ออกไปครับผม ถือว่าเป็นสะพานบุญด้วยกันนะครับบอกบุญด้วยกันเราจะมีบุญใหญ่นั่นก็คือบุญกลุ่มเขาใหญ่แต่เป็นถือว่าเป็นงานพิเศษเลยครับผม <laughs> เป็นงานบุญกลุ่มเขาใหญ่เฮ็ดใส่โควิดคักๆอีหลีนะครับผมงานนี้ จั่งใดก็ผู้ใดที่อยู่ทางไกลที่อยู่ต่างจังหวัดกลับบ้านบ่ได้นะครับ ก็ร่วมบุญออนไลน์เอาเด้อ นมัสการหลวงตารวยอีกครั้งหนึ่งนะครับผม เฮ็ดบุญออนไลน์เอานะครับผม ก็สิประกาศอนุโมทนาผ่านไลฟ์สดผ่าน Facebook นะครับผม แล้วก็สิประกาศผ่านเสียงตามสายในหมู่บ้านนำนะครับผม ถือว่าประกาศอนุโมทนา สำหรับ ทุกๆท่านที่มาร่วมบุญในครั้งนี้นะครับ เป็นการทำบุญออนไลน์นะครับ เป็นบุญออนไลน์นะครับผม บุญยุคใหม่เฮ็ดใส่โควิดนะครับผม นมัสการครับ เอกชัยอาภาธโรนะครับผม อย่าลืมนะครับ ฝากข่าว นะซอยแชร์ นะครับผม บุญกุ้มข้าวใหญ่แล้วก็ส่งท้ายปีเก่าวิถีไทยต้อนรับปีใหม่วิถีพุทธนะครับ แล้วก็เป็นการ จัดงานบุญสมัยใหม่นะครับ นั่นก็คือ การ ทำบุญออนไลน์นะครับ โดยทุกท่านสามารถรับชมไลฟ์สดกิจกรรมงานบุญผ่านทางไลฟ์สดแบบเรียลไทม์ได้ที่ Facebook นะครับ พระมหาอภิชาติชยเมธีนะครับผม <coughs> จั่งใดก็ ฝากประชาสัมพันธ์นำเด้อครับ แล้วก็ผู้ใดสนใจนะครับ แจ้งข้อความทักมาทางข้อความได้นะครับ ผู้ที่จะ ร่วมทำบุญ บูชา เป็นข้าวเปลือกนะครับ ชุดละ20 บาท หรือว่าจะ บูชาธุงนะครับ ธุง มงคลประจำวันเกิดนะครับผม ก็สามารถบูชาได้เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเข้ามานะครับผม เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเข้ามา เราก็จะได้เอาไปติดไว้ที่ธุง แล้วก็เข้าพิธีนะครับ ในวันที่ 31 นะครับ วันสิ้นปี นะครับผม นมัสการ หลวงพี่แท่นไทยนะครับ อาจารย์แท่นไทยวัดสันกำแพงใหญ่นำนะครับผม ธาดาประเสริฐ อ่านผิดขออภัยนะครับผม อาทิตยาสำริดนะครับผม เข้ามาครับผม เข้ามาพูดคุย ทักทายกันนะครับ ในบรรยากาศ เย็นๆหนาวๆจั่งซี้นะครับผม ด้านหลังก็กำลังขะมักเขม้นในการจัดเตรียมหอปราสาทนะครับ มื้อนี้ก็เข้ามาทดสอบไลฟ์สดนะครับ แล้วก็เป็นการ ฝากข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ ฝากข่าวประชาสัมพันธ์ไปถึง สายบุญทุกๆสายเลยนะครับผม ที่รับชมอยู่ในขณะนี้นะครับผม จั่งใดก็ฝาก นะครับ วัดสว่างมงคลถือว่าเป็นวัดน้อยๆนะครับ ในย่านมมส.มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับ เจริญพรโยมก้าวนะครับ เป็นจั่งใดแน่น้อสถานการณ์ทางนั้น ผู้ใดมาบ่ได้ก็ร่วมทำบุญออนไลน์มาก็ได้นะครับผม เดี๋ยวเขียนชื่อนามสกุลไว้นะครับ จะบูชาข้าวเปลือกหรือว่าจะบูชาทุงอีสานนะครับ แจ้งรายละเอียดเข้ามาทางข้อความได้นะครับ จะได้ลงไว้นะครับ จะได้บันทึกไว้แล้วก็ประกาศอนุโมทนาให้นะครับผม สำหรับผู้ที่ลงชื่อเรียบร้อยแล้วนะครับผม ทรงวิทย์คือชื่อผมมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ฆาตกรเลือดเย็น โอ้ <laughs> หนาวครับพระอาจารย์ อ๋อ ดูแลสุขภาพนำเด้อ เบิ่งแยงสุขภาพนำ บ่ว่าแต่ไผนะครับ ช่วงนี้ทั้งบรรยากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยทั้งโรคระบาดนะครับ ดูแลกันไปนะครับผม ช่วงนี้ใกล้จะสิ้นปีแล้วนะครับ ปีใหม่ก็สิเข้ามาแล้วนะครับผม จั่งใดก็ขอให้ทุกท่านรักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีๆนะครับผม แล้วก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในปีใหม่นี้นะครับ ปีเก่าผ่านไปปีใหม่เข้ามาก็อิหยังที่บ่ดีก็ให้เบิดไปในปีเก่า แล้วก็ให้ต้อนรับเอาสิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆที่จะเข้ามาในปีใหม่ที่จะถึงนี้นำนะครับ เอาไว้พบพ้อกัน ไลฟ์หน้านะครับผมว่าสิมีอิหยังมาให้พี่ๆน้องๆมาร่วมสนทนามาร่วมบุญกันอีกนะครับผม จั่งใดก็ฝากข่าวประชาสัมพันธ์งานบุญกุมข้าวใหญ่ แล้วก็งานสวดมนต์ข้ามปีแบบออนไลน์ด้วยนะครับผม เป็นห่วงสุขภาพทุกท่านอยู่ดีมีแรงพบพ้อกันใหม่มื้ออื่นนะครับเด้อ สวัสดีครับ